สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนเลยนะคะ ก็เป็นที่ทราบกันทั่วหน้านะคะ ว่าแนวทางตัวเลขนั้นออกอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น2ตัว หรือว่า3ตัวหน้า3ตัวหลังนะคะ แล้วก็รางวัลที่1 2 3 4 5 ทราบกันดีขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ขอแสดงความดีใจกับเศรษฐีคนใหม่ของประเทศไทย โอ้ยเนาะขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ถูกกันเยอะเหลือเกินนะคะ สาวดำก็ไปได้มาอยู่ค่ะ2ชุด093ก็โอ้ย ก็บ่ถือแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ถือกันแล้วไปมันบ่ถือกันแล้วไปค่ะบ่ว่าสิเป็นเลขดังมาจากทั่วสารทิศไหนก็แล้วแต่นะคะถ้าดวงเราไม่มีบุญวาสนาเราไม่มีค่ะ มันจะไม่ออกละนะคะแล้วที่สำคัญท่านดูนะคะว่าคนที่เขาไม่ได้ใฝ่ฝันอะไรเลยนะคะ เห็นไหมคะแม่ค้าลอตเตอรี่เดินขายจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนเหลือชุดเดียวชุดสุดท้ายก็ไม่มีใครซื้อช่วยเงาะ ตั้งเหลือ4ใบก็แกก็บอกโอ้ย อันมัน450 บาทแต่มันไม่มีคนซื้อไม่มีใครสนใจเลยไม่มีใครช่วยกันเลย เจ็ดส่วนสุดท้ายก็กลับบ้านโดยที่ไม่ได้หวังอะไรละ ถ้ากำไรเรา400-500นี่เราขายไม่ได้ก็ เลยกำไรก็เลยหดไปที่ไหนได้มาตั้ง20กว่าล้าน ได้มาตั้ง24ล้านก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะกับแม่ค้าลอตเตอรี่นะคะจากเดินขายลอตเตอรี่กลายเป็นเศรษฐีขึ้นมาในพริบตาเดียวค่ะเห็นไหมคะว่าไม่มีอะไรแน่นอนบนโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ดู เพื่อความบันเทิงและให้เป็นแนวทางนะคะมันเป็นแนวทางนะคะเราไม่ต้องไป ใส่อกใส่ใจอะไรมากมายนะคะมันจะคนที่ไม่มีก็ยิ่งจะไม่มีตื่มเข้าไปอีกนะคะถ้าไม่ถูกนะคะ แต่ถ้าดวงเราจะถูกเนี่ยซื้อใบเดียวก็ถูกจ้ะ แม้ว่าท่านจะซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งสองใบก็ถูกนะคะ ซื้อมาเป็นอะไรล่ะเป็น70ใบ100ใบอะไรใบนี่หลายหลายพันใบก็ยังไม่ถูกเลยค่ะ เนาะ อันนี้ที่ท่านเห็นนี่เป็นสูตรของสาวดำพารวยนะคะสูตรที่7นะคะ สูตรที่7ค่ะ2961 2961นะคะเลข3ตัวบนมี296 296 961 129 612นะคะ2ตัวบนล่างมี29 26 21เข้าเต็มๆเลยนะคะเข้า21อ้าว เข้า21เราก็มา ไอ้นี่ค่ะมาไอ้นี่นะคะ เข้าเลขล่างนะคะ เข้า21ค่ะ แล้วก็96 91และ16นะคะนี่เป็นเลขสูตรของสาวดำสูตรที่7ค่ะ สูตรที่7นะคะ FC ก็คงจะได้แคปเอาไว้ดูกันบ้างแล้วนะคะ แล้วก็มากับสูตรที่2นะคะสูตรที่2นี่ก็ ถูกเหมือนกันนะคะก็ดีใจด้วยกับคนที่ถูกคนที่ไม่ถูกไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจงวดใหม่ งวดวันที่1นี่ก็มาแล้วเราก็ เล็งไว้นะคะสูตรที่2ค่ะ สูตรที่2นะคะสูตรสาวดำพารวยนะคะสูตรที่2เลขเด่นที่6039 6039นะคะเลขเด่นนะคะเลขเด่นก็จะมี6039 3ตัวบนมี4หาง306 963 306 963 093 609 093 609นะคะเป็นเลขเด่นนะคะ แล้วก็มา2ตัวบนล่างนะคะ2ตัวบนล่างก็จะมี60 63อ้าวนี่63นะคะ นี่ มองกล้องเลยนะคะถูกแล้วนะคะ มันก็มีเข้ามีหลุดละค่ะ บางทีก็ถูก เข้าเยอะบางทีก็เข้าน้อยเงี้ยละค่ะ นี่ก็นี่นะคะ มันออก336อันนี้เป็น63เนาะ เข้าตัวกลับนะคะ อ้าว เรียบร้อยครับ FC ที่รักทุกท่านนั่นเนี่ยนะคะ เข้าสูตรที่7กับสูตรที่6สูตรที่7กับสูตรที่2จ้ะ สูตรที่7กับสูตรที่2ค่ะ เข้าแค่ แล้วมีอีกไหม แล้วก็มาเข้าสูตร5ตัวบนค่ะ สูตรเด่น5ตัวบนนะคะ สูตรเด่น5ตัวบนโอ้ยมันไม่เข้าแล้วมันออกเบิ้ลออกหามไม่เข้าจ้ะ นี่นะคะ สูตรเด่น5ตัวบน8 2 7 1 6 8 2 7 1 6โอ้ย ค่ะมาจับเป็นเลข3ตัวได้10หางนะคะมี1 2 1 7 2 1 7 2 1 6 8 1 7 2 1 6 8 1 2 6 1 8 7 1 2 6 1 8 7 1 2 8 6 1 7 1 2 8 6 1 7 6 7 8 6 7 2ที่วงกลมนะหมายถึงสาวดำเลือกนะคะไม่เข้าค่ะ นู่น2 6 8 2 8 7 2 6 8 2 8 7นะคะ <laughs> ไปคนละทางเลยนะคะเนี่ยก็มันไม่ถูกแล้วทีนี้เลือก2ตัวบนล่างนะคะ2ตัวบนล่างมี8 2 8 7 8 1 8 6 8 2 8 7 8 1 8 6นะคะ อะไรนี่8แล้วก็7 2 1 7 6 7 6 1 2 1นี่มาแล้วสาวดำไปชอบ6 2โน่นออกเซต2 1ค่ะ21ตรงๆล่างนะคะ เนี่ยนะคะเนี่ยมันเข้าเนี่ย ไอ้ที่ตัวเราไม่ชอบมันออกเห็นไหมคะ สาวดำไม่ได้ชอบเลยนะนี่21นี่ <laughs> ก็มันเข้าทีเนี่ยเห็นไหมคะก็ดวงเราไม่มีเนี่ยเลข ขนาดซื้อก็ยังเว้นไว้เลยค่ะไม่ชอบเลข2นะคะ <laughs> เห็นไหมคะ ซื้อแท้ๆก็ยังไม่เอาเลยเนี่ยเพราะว่าไม่ชอบเลข2เห็นไหมล่ะแล้วมันก็ออก21จริงๆอ่ะ ออก21ล่างตรงๆเลยค่ะ เนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ยใช่ไหมคะโอ้ยเราก็พูดกันตรงไปตรงมาเนาะ แล้วทีนี้ก็มาค่ะมา เซียนจ่อยนะคะ เซียนจ่อยนะคะท่านจำได้ไหมเซียนจ่อย ให้มากับ065 095 065 095ตรงนี้น่ะ สาวดำเขียนเป็น53นะแต่ว่ามันมองไปมันเหมือน63น่ะที่สาวดำพูดอยู่ในคลิปก็เลยว่าเอ้า มันเป็น63ไม่ใช่มันจะออก63เหรอสาวดำว่าอย่างนี้ใช่ไหม ก็เลยมาเขียนเป็น63นะคะ เซียนจ่อยนะคะให้มาที่6 065 095 065 095อันที่จริงตัวเนี้ยนะคะเขาให้มา553นะ แต่ทีนี้พอสาวดำเขียนแล้ว มันไปติดกันมันกลายเป็นเลข6สาวดำก็เลยว่าเอาทั้งนั้นเขียนเป็น63แต่แล้วก็มาเขียน53ตรงนี้ก็เลยถูก63นะคะ เนี่ยแหละเห็นไหมดวงอ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ยดวงอ่ะนะคะแล้วมานี่เลยกับน้องก้าวจอมบัวใหญ่นะคะ น้องก้าวจอมบัวใหญ่เข้าเต็มเต็มนะคะ เข้ามา3งวดงวดที่ผ่านมาไม่เข้านะคะ ตัวนี้เข้าอีกแล้วเนี่ยค่ะก็คือเข้าตัวกลับนะคะ เข้าตัวกลับค่ะ นะคะดูนะคะนี่คือของงวดที่ผ่านมานะคะ ของงวดที่ผ่านมาน้องก้าวจอมบัวใหญ่นะคะให้มาที่506 509 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะแล้วก็593 563ใช่ไหม เข้าจริงๆนะคะ เรามี90 57 53นะคะแล้วก็มี56 50 60 59 93 96ระวังมันจะตีลังกา กลับหลังนะคะออกงวดนี้นะไอ้93นี่มันดังเส้นเหลือเกินนะคะ <laughs> ดังเส้นเหลือเกินค่ะ093โอ้โห ชุด5ใบ 5,000 ยังซื้อเลยนะคะ คืออยากจะรู้ด้วยว่ามันเข้า มันออกไหมมันเข้าไหมไอตอนที่เขาให้มา405น่ะไม่ซื้อบอกว่าไม่ซื้อไม่ชอบ พอมันออกมา405ตรงๆพองวดหลังมาเขาก็โทรมาบอกอีกว่าคุณยันจีซื้อเลย503พันคูณพัน ไม่เอาอีกว่าโอ้มันอะไรมันออก504แล้วมันจะมาออก503ไม่ซื้อเห็นไหมก็ออกตรงๆพอ093โอ้โหฟันเลย ค่ะ บอกน้องสิ ลูก ว่าช่วงนี้ออกกำลังกาย ต้องทานเยอะ เดี๋ยวจะหุ่นไม่ผ่านนะ ครับผม ขอให้ทุกคนมีโชคนะคะ โชคใหญ่โชคต่อไปมันจะต้องเป็นของเราสักวันมั่งละเราต้องคิดอย่างนี้นะคะจะได้มีกำลังใจให้กำลังใจตัวเองก่อนนะคะ สรุปเลยค่ะ ในงวดนี้นะคะน้องก้าวจอมบัวใหญ่นะคะอ้าวแคปไว้ดู เซียนจ่อยอ้าวยังไม่ได้วงกลมเลยจ้า เซียนจ่อยนะคะ เซียนจ่อยค่ะ สองสำนักแล้วนะคะ สำนักแรกน้องก้าวจอมบัวใหญ่นะคะ แล้วก็มาสำนักที่สองเซียนจ่อยนะคะ แล้วก็มา สำนักที่สาม สาวดำพารวยแล้วก็เข้าที่2 221นะคะ ล่างนะคะ เด่น4ตัวบนนะคะ แล้วก็มาค่ะ สำนักสาวดำพารวยเด่น5ตัวบนแต่ไม่เข้า3ตัวคือถ้ามีโต๊ดเอ้ยถ้ามีตรงมีเบิ้ลถ้ามีเบิ้ลมีเบิ้ลมีหามไม่เข้านะคะ แต่ว่าเข้า2 1 2 1เนี่ยนะคะ21ค่ะ21ตรงๆเลยนะคะล่างเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ของสาวดำพารวยมาอีกสำนักค่ะ มาอีกสูตรสาวดำพารวยค่ะเด่น3เด่น4ตัวบนค่ะมี3หางนะคะก็คือสูตรที่2ค่ะก็เข้าที่63ค่ะเข้าตัวกลับนะคะ ทีนี้เราก็มาตามต่อกันนะคะ ตัวแนวทางตัวเลขตามต่อเลยนะคะสำหรับเลขงวดประจำวันที่1 สิงหาคมพ.ศ. 2567ค่ะแล้วก็ตามต่อจากคลิปนี้เลยค่ะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ให้กับยายจิตพรทวีนะคะโชคดีทุกท่านนะคะขอบคุณจ้า